พญามุจลินท์นาคราชเป็นนาคผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานพุทธศาสนา มีจิตศรัทธาแรงกล้าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามพุทธประวัติกล่าวว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้เจ็ดวันฝนตกหนักแอและลมพายุพัดแรงติดต่อกันหลายวัน พญามุจลินซึ่งอาศัยอยู่ในสมุจลินได้เลื้อยขึ้นมาขดล้อมรอบพระพุทธองค์ถึงเจ็ดชั้นแผ่พังพานใหญ่ป้องกันลมฝนมิให้กระทบพระวรกาย เมื่อฝนหยุดตกพญานาคราชจึงคลายขอนดออกแปลงกายเป็นมานพหนุ่มเดินเข้าไปถวายบังคมต่อพระพุทธเจ้า ด้วยความเคารพยิ่งแล้วกลับคืนสู่บาดาลดังเดิมเหตุการณ์นี้แสดงถึงความศรัทธา ความเสียสละและความเมตตาของพญามุจลินที่ใช้พลังอำนาจปกป้ององค์พระศาสดาให้ทรงบำเพ็ญสมาธิได้โดยสงบ พญามุจลินจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการคุ้มครองปกปักรักษา และมักปรากฏอยู่ในรูปพระพุทธรูปปางนาคปรก ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงได้รับการปกป้องจากพญามุจลินนาคราชนั่นเอง